สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดไก่ใต้น้ำนะครับ สูตรไก่เหนียวให้เปื่อยไวนะครับ ทีเด็ดนะครับ สูตรนี้บอกเลยนะครับ อันแรกก็มาเตรียมเลยนะครับ ไก่สับเป็นชิ้นนะครับ ใส่ลงหม้อแล้วก็ใส่พริกแกงครับ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับ เผ็ดน้อยใส่น้อยครับ ปรุงตามที่เรามักแล้วครับ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นก็ปรุงเครื่องครับ ซอสหอยนางรมครับ ใส่ลงไปครับ รสนี่เราแล้วแต่เราสิปรุงนะครับ มักรสแบบใดครับ ซอสฝาเขียว ใส่ลงไป ครับ ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าครับ <laughs> แล้วก็น้ำตาลครับ อย่าใส่หลายนะครับ มันสิหวานโพดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เกลือครับ เกลือจักหน่อยครับ เพื่อความนัวนะครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากับเนื้อไก่นะครับ คนให้เข้ากันไปครับ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อครับ เห็นบ่ครับ เริ่มสิเป็นน้ำเคลือบอยู่นำเนื้อไก่เราแล้วครับ ไก่ที่ใช้ก็คือเป็นไก่บ้าน ไก่เหนียวนะครับ ไก่เฒ่านะครับ หรือไก่โอกนั่นเองครับ ครับ ฉีกใบมะกรูดเพื่อความหอมครับ กลิ่นสมุนไพร ใส่กะเพราลงไปครับ กะเพรา หอมแดง ซอยใส่ลงไปครับ จากนั้นก็คนคลุกเคล้าคือเก่าล่ะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ครับ หอมสมุนไพรแล้วครับบัดนี้ ครับ คลุกเคล้า นี่ครับ เครื่องปรุงจะเริ่มซึมเข้าเนื้อไก่ไปแล้วครับตอนนี้ ครับ นี่ครับ ที่เด็ดครับ พระเอกของงานครับ คือน้ำแข็งนี่แหละครับ ใส่ลงไปประมาณ 3 ถึง 4 แก้วนะครับ ใส่ลงไปครับ เย็นทุกก้อนครับน้ำแข็ง นี่แหละครับที่เด็ด เฮ็ดให้ไก่ที่เหนียวนี่เปื่อยไวขึ้นนะครับ เห็นผลชัดเจนครับ ลองเบิ่งได้ครับ จากนั้นตั้งไฟครับ หม้อขึ้นตั้งเตาแล้วครับบัดนี้ ครับ เพื่อจะให้เป็นไก่ใต้น้ำที่สมบูรณ์แบบนะครับ ก็คือต้องเอาน้ำใส่ไว้เทิงๆ เนาะครับ นี่ครับ โอเค ครับบ่ได้จับเวลากันครับว่ามันใช้เวลาโดนปานใดแต่ว่าบ่นานแน่นอนครับ เปื่อยแล้วครับเห็นบ่ครับ เป็นตาแซ่บเนาะครับพี่น้อง ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ